สวัสดีไหม
สวัสดีดิ
เอาเหรอเอาเลยเหรอมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งงไปหมด
เออเปลี่ยนเทปอีบอกเปลี่ยนเทปมาหน้างานอ่ะมึงคิดดูดิ
คือเราเปลี่ยนคอนเทนต์ที่จะทำกันตอนที่นับสามไปแล้ว
ใช่
สามปุ๊บมึงเปลี่ยนทำ มันไม่พูดไม่ได้เรื่องเนี้ย
แล้วนี้มันเล่นกำลังมาน่ะกระแสมันมาแล้วมันแบบโอ้
คือมันแบบ มันงุบงิบอยู่ในปากหยอก
แล้วพูดตรงป่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่กล้าพูดอ่ะมันก็ต้องพูดป่าวะ
ใช่เพราะว่าอะไรเราข้าวตีนอยู่แล้ว
เราเป็นหมอบัน
โนแค่ใดๆเออเราเป็นหมอบัน
เราเป็นหมอบันกับครูเทียน
เป็นลูกสาวหมอบันอีดอกอ่ะ
อ่ะพูดเลยทำไรวันนี้
วันนี้ที่จะทำจริงๆก็ไม่เชิง react หรอกนะ
อืม
เป็นการพูดถึงละกัน พูดถึงคลิปของพี่พิมรี่พายอันล่าสุดเนาะที่เขาไปเจาะน้ำบาดาล
ค่ะ ใช่
และเหตุการณ์อื่นๆรอบข้าง
ก่อนพูดก่อนจะดูขอพูดก่อนเลยว่าทำไมทำทำทำคลิปนี้
อ่า คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแค่รู้สึกว่าแบบในฐานะ สื่อละกันเราเรามองตัวเองว่าเราเป็นสื่อเนาะ
อืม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  อืม
มันต้องพูดอ่ะ
สื่อทิพย์มีดอกอาจจะต้องพูดใช่
เออ สื่อทิพย์หรือสื่อจริงไม่รู้คือแบบ มันต้องพูดแล้วแหละ
ไม่เราว่า ช่องเราอะมีอุดมการณ์หนึ่งก็คือว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำเทปที่ที่เราอยากดูอะแล้วมีประโยชน์มีประโยชน์ต่อต่อเราต่อต่อคนดูอะจริงๆอะ
มีประโยชน์อืม แล้วคือเราอะอยากรับมาที่เป็นผู้ถ่ายทอดคอนเทนต์อะเราไม่อยากทำให้ตัวเองกลายเป็นคอนเทนต์นึกออกปะ
ใช่
คือเราแค่รู้สึกว่าโอเคบ้านเมืองมันมีอะไรต้องพูดต้องทำเราแค่หยิบเอามาพูดเอามาทำเฉยๆอะ
อืม ใช่ แล้วคลิปหลายๆคลิปคลิปของคุณพิมรี่พายเนี่ยว่านอกจากดีแล้วเนี่ยมันยังสามารถสร้างกระแสสร้างผลกระทบต่อสังคมได้อีกด้วยไง
ใช
เรารู้สึกว่าเอออยากให้คนดูได้ดูเรื่องคลิปนี้ด้วยกับกับเราอะ
่ อืม
ไปดูไปกับเรา
แล้วคือแบบเราเราในฐานะคนเรียน พี อาร์ เรียน ซี เอส อาร์ เราอินมากเลยอะ
อืม
เนาะ
ใช่ใช่
คือมันแบบจริงๆว่าเมืองมันต้องการคนแบบนี้แหละนึกออกปะคือจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดหลังหลังดูคลิปแล้วกัน
อืม นะ
อ่ะโอเคดูกันก่อนนะคือชื่อคลิปว่าดินแห้งแค่ไหนน้ำใจไม่เคยแล้งของพี่พิมรี่พายงา
ดูก่อนแล้วกัน อืม ไม่เคยแห้งไม่เคยแห้ง
เออไม่เคยแห้งไม่เคยแห้งโอเคนะคะทุกคนขาไปดูกันนะ
อืม โอเค อ่ะคาดค่า
เดี๋ยว เหนื่อยเลยอ่ะ
<laughs> โอเคเรามาซื้อของพิมพ์พายกันดีกว่าสั่งสั่งซื้อของพิมพ์พายเลย
สั่ง สั่งทุกอย่างดอก
<laughs>
เฮ้
อ่า
ย โอ้โหเหมือนมีเรื่องความอยู่ในใจดอก
อ่าอ่ะพูดพูดก่อนไหม
อ่ะ
คืออย่างนี้พอคลิปนี้ออกมาเนี่ยก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นเยอะแยะมากมาย
จริงๆคลิปพี่พิมรี่พายอ่ะเวลาเขาไปทำความดีอะไรบางอย่างอ่ะ
อืม อืม
มันจะมีเขาเรียกอะไรแรงกระทบแรงสะท้อนอ่ะ
อืม
กลับมาดูครั้งเลยอ่ะซึ่งเราไม่เข้าใจว่าแบบ
ใช่
เป็นส้นตีน <laughs> ขอ
โอเค
ขออภัยเป็นห่าอะไรกันวะเนี่ย
ให้ให้ ถ้าให้วิเคราะห์ก่อนก็ได้คืออย่างนี้พิมรี่พายเนี่ยสิ่งที่เขาทำโอเคหลายฝ่ายจะบอกว่าเป็นการเป็นการ สร้างกระแสให้ตัวเองสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเป็นการ
อ่า
ซี เอส อาร์ ให้ตัวเองว่างั้นเถอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์อ่ะ
อ่า ใช่
มันคือดีทั้งนั้นแหละ
ใช่
อืมแล้วก็พี่พิมรี่พายเนี่ยก็ทำหลายครั้งเนาะบริจาคเงินเรื่องการศึกษาเรื่องเนี่ยเรื่องที่เป็นประโยชน์ของประชาชน
เออ สร้างวัดสร้างอะไรอย่างเงี้ย
เออครั้งที่ล่าสุดก็คือไปสร้างโซลาร์เซลล์ให้บนเหนืออะไรเงี้ยเขาทำหลายอันมากเพื่อสังคมโอเค
สร้างสำนักสงฆ์เออ
ซี เอส อาร์ ไม่ ซี เอส อาร์ ไม่รู้ประชาสัมพันธ์ตัวเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ประเด็นคือการทำประโยชน์ให้กับสังคมอ่ะมันดีอยู่แล้วมันดีเสมอ
ใช่ คือเราไม่รู้คือ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องขุดลงไปลึกขนาดไหนมันนะคือชาวบ้านต้องการน้ำเว้ย
อืม
ชาวบ้านไม่ชาวบ้านเขามันดูหรอกว่าน้ำเนี่ยมันมาจาก
อืม
ผืนดิน
อืม
จากกี่ร้อยกี่พันเมตรใต้ดินนึกออกปะ
อืม
สิ่งที่เขาต้องการคือน้ำเว้ยมึง
ใช่
คือแบบ
แล้วก็อันหนึ่งบอกว่าก็มีคนออกมาเออบอกว่าเนี่ยว่ารัฐบาลเนี่ยเคยดูรู้ไหมว่ากรมชลประทานทำอะไรบ้างโอเคเราเข้าใจว่ากรมชลก็ทำงานเหมือนกันเราอยู่ในสายราชการเราก็จะรู้ว่า
อืม อ่า
ว่าการทำงานของเออระบบราชการอ่ะมันยากมากมันช้ามากแล้วมันก็แบบมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายการประมูลทีนึงอ่ะช่วงละข้ามปีนึงก็ได้ครับสักทีนึงอ่ะเราเข้าใจนะเข้าใจบริบทตรงนี้แต่ว่า นั่นแหละพออยู่ดีเอกชนคนคนหนึ่งคนตัวเล็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งพิมรี่พายคนหนึ่งลงพื้นที่ปุ๊บทำไมเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะทำไมถึงเกิดอะไรอย่างนี้ได้ขึ้นมาได้อ่ะเห็นป่ะอันนี้ก็เลยเป็นกระแสให้กับสังคมว่ามีคำถามให้กับสังคมว่า
อืม
ทำไมคนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วรัฐบาลที่แบบมีอำนาจมีเงินเป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านทำไมทำไม่ได้
จริงๆแล้วความต้องการของประชาชนกับ ผลประโยชน์อะไรมันมันควรจะไวกว่ากันน่ะ
เรื่องของใครถามก่อน
ก็ ซัมซัมวัน
อ่ะอันนี้เราเล่าเล่าไปได้ไหมทีนี้พอคลิปที่ออกมามึงที่อยากให้คนดูดูก็คือว่าพอออกมาเนี่ยมันก็เลยมีกระแส
เออ อ่า
ว่า รัฐบาลทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ถึงเกิดไม่ไม่เกิดการแก้ปัญหาให้กับสังคมได้อย่างจริงจังเลยแล้วก็มีหลายคนมาออกมาอะไรอะออกมา
อ่า อืม
โต้แย้ง
คน คนคุณก็รู้ว่าใครอีดอก
เออพูดก็ได้พูดก็ได้พูดก็ได้
จะแก่ตายห่าอยู่แล้ว
พูดก็ได้เออเนาะก็บอกว่าการขุดครั้งเนี่ยมันหนึ่งเลยมันตื้นไม่กี่เมตรแล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่ไม่ได้ถึงว่าต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นของรัฐบาลทำเนี่ยมันใช้แบบโอ้โหขนาดใหญ่ทำเป็นบ่อขุดเป็นหลายเมตรอะไรอย่างเงี้ยหลายร้อยเมตรแล้วก็
เออ ถึงแกนโลกอีดอก งงไปหมด
ก็แล้วแต่อันนี้คือเป็นเรื่องที่เขาที่เขาอะไรอย่างที่เขาอ้างมาที่เขาเอ่อพูดมาออกมาว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เขาทำคือมันมันยั่งยืนอะแล้วมันยากอะเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องรอรอเวลาต้องรอความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
ยั่งยืนแต่ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะคนในหมู่บ้านจะแก่ตายห่างกันทั้งหมู่บ้านแล้วอ่ะ มันจะต้องยั่งยืนขนาดไหนหรอ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ยั่งยืนดียั่งยืนกันอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นคือ
มันไม่ทันใช
มึงไม่ มึงไม่ทำดีก้ว่ามึงไม่ทำดีกว่านี่คือปัญหา
เออ ไม่ทำแล้วมันก็ไม่ทัน
เออ
คือโอเคอะไรที่มันยั่งยืนอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่แล้วเอามึงทำยั่งยืนมาแล้วใครใช้อ่ะ
อืม อืม
เห็นปะป้าป้าเขาจะ
ไม่มีคนใช้แล้วอ่ะ
เอาตรงๆอ่ะจะตายห่ากันแล้วอ่ะ
โอ
กว่ามึงจะโอ้โหกว่ามึงจะ
้
เซ็นงบบอกงบกันเสร็จมึงไม่มีใครใช้แล้วหมู่บ้านนั้นน่ะ
แล้วเราอันหนึ่งนะ มีฉากหนึ่งที่พิมรี่พายพูดว่าที่มีข้าราชการเข้ามาฟังด้วย
ใช่ จริงๆราชการนั้นเป็นคนนำชาวบ้านเว้ย
ใช่
ไม่ใช่ชาวบ้านไปนำรัฐบาลมาช่วยอีสัตว์
เนาะ อย่างฉากเนี้ยคือ ไม่ได้อ่ะ
เออ
เรื่องนี้มันทำให้เราทำให้เราคนดูเห็นเลยว่าเท่าวันนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยดำดำดำอย่างเราเนี่ยรอให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเนี่ย
อืม
ไม่ทัน
ตาแก่ตายพวกเลย
จริง ทุกทุกเอ่อทุกอะไรทุกองค์คาพยพของสังคมนะการศึกษาเรื่องของการพยาบาลการสาธารณสุขเรื่องของการโอ้โหชีวิตเขามันอยู่ถ้าเรารอราชการแบบนี้เราไม่ทำอะไรแล้วอะ
ใช่ จริงๆแล้วหน้าที่ของรัฐบาลมันคือการนำประชาชนเปล่าวะ
โอ้ ไม่ใช่แค่นำนะช่วยเหลือประชาชนเป็นสำคัญทำเพื่อประชาชนสำคัญมาก
เออ แบบเอาโอเคมึงช่วยไม่ได้มึงช่วยเป็น
มากกว่านี้มากกว่านี้
โอ๊ยหงุดหงิดอีสัตว์
ถ้าช่วยไม่ได้ไม่ต้องพูด
เออ
อะไรมึงไม่ต้องพูดเออ
กูขอละมึงพูดแต่ละทีนี่คือเหมือนแบบ โชว์ระดับสติอ่ะนึกออกปะ
แต่เอาจริงป่ะอันนี้ขอเมาส์นิดนึงเราว่าทีมงานของพิมรี่พายเก่ง เก่งกับการทำให้พิมรี่พายดูแบบมีคนที่มีคุณค่าแล้วแล้วอันนึงทำไมรัฐบาลถึงถึงมีงบทำประชาสัมพันธ์อ่ะตั้งไม่รู้กี่พันละกี่ร้อยล้านต่อปี่ทำไมไม่ทำอย่างนี้มากจ้างทีมไม่เลยเนี่ยปรึกษาทีมนี้เลยทำอย่างนี้เลยทำไมประชาสัมพันธ์ไม่ได้อย่างนี้อ่ะกูงง
เออ ใช เออ เงินเดือนกูให้อ่ะสามหมื่นเลยเน้นๆเลยอ่ะ
เออ
คนละสามหมื่น
แหมเมาก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
สร้างได้สิบทีม
เมาก็พูดยากมันก็จะมีเรื่องบางอย่างอ่ะทำหนังบางบางเรื่องเนี่ยใช้ยี่สิบล้านนะเราก็รู้ เข้าใจไหมเนี่ยเขามีเงินมหาศาลในการในการประชาสัมพันธ์ทำไมถึงไม่เอามาลงกับอะไรอย่างนี้อ่ะทำได้เลยให้คนดูเห็นว่าเออรัฐบาลมันก็ทำเขาก็ทำงานเหมือนกันนะ
ถามว่าเงินที่ออกมาจากต้นทางกับเงินที่จ่ายปลายทางอะเท่ากันหรือเปล่าก่อน
อันนี้พูดยาก
เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อันนี้พูดยาก
เงินที่ออกมาจากต้นทางอะกับเงินที่ใช้ตาสุดท้ายอะ
โอ้
เหลือเท่ากันไหมก่อน
อันนี้พูดยาก <laughs> แต่เรื่องนี้ก็ทำให้เห็นเลยว่ารัฐบาลยังขาดการทำงานที่เป็นระบบมากๆเลยทั้งการประชาสัมพันธ์หรือการทำงานเนี่ยเพื่อประชาชนอ่ะก็ยังไม่มีเลย
อืม
ทำไม
เราว่ารัฐบาลชุดเนี้ย
อ่ะ
ไม่ใช่รัฐบาลที่ user friendly อะนึกออกปะไม่ได้เป็นมิตรกับประชาชนน่ะ
เออ
จริงๆเขาทำขนาดนี้มึงมอบโล่ให้นะอีดอก
ใช่เป็นกูนะกูจะกูจะออกมาขอบคุณที่เขาทำเพื่อประชาชนเราจะจริงๆนะจะมอบจริงๆนะ
เออ หรือหรือไม่ถ้ามึงแบบ อ่ะถ้ามึงเหี้ยๆหน่อยนะ มึงไปจับมือกับเขาแล้วทำมันสักอย่างเลยถ้ามึงถ้ามึง่คิดเองไม่ได้
ใช ไปเกาะอ่ะไปเกาะเลย
อ่ะ เออถ้ามึงคิด
ให้เงินเขาให้เขาเป็นแบบพันของของนั่นก็ได้
ถ้ามึงคิดเรื่องดีๆเองไม่ได้อ่ะมึงไปขอให้เขาทำเลยพิมรี่พายร่วมกับกระทรวงตึ๊ดๆไปเลย
เออ ใช่ เนาะ
มึงมันโหถ้ามึงมีเงินเยอะขนาดนี้ มึงมีคน
ใช่
มึงมีนักคิดเยอะอยู่ในทีมขนาดนี้มึงคิดดิ
อืม
คิดแต่อะไรก็ไม่รู้ออกมาพูดแต่ละอย่างมึงบ้าเหรอพูดทำไมวะ
แต่ว่าในความราชการอ่ะพุ่งตรงนะ นักคิดเยอะจริงแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเด่นกว่าก็ลำบาก
นี่ไงมันมันยังเป็นระบบของการ self center อะ นึกออกปะมันยังไม่ใช่แบบ social center นึกออกไหม
ใช่
คือจุดโฟกัสมันผิดเว้ย
อืม
จุดโฟกัสมันควรจะไปอยู่ที่เนี่ยคนที่เขารอการช่วยเหลือมันไม่ใช่ว่าโอเคฉันทำเพื่อ you แต่ฉันจะต้องไปด้วยนึกออกปะ มือการการทำ ซี เอส อาร์ มันมันคือการให้อ่ะนึกออกปะมันคือการให้โดยที่โอเคอยู่จะได้อยู่จะได้ภาพลักษณ์เลยอย่างเงี้ย
ภาพลักษณ์องค์กรที่ดีเออ
ก็จริงๆแล้วเรื่องพวกเนี้ยมันเป็น มันเป็น เรื่องรองด้วยซ้ำ
เขาว่าฉันว่ามันเป็นผลพลอยได้ดีกว่าผลพลอยได้ถ้าเกิดคุณทำทำไม่ดีแล้วอะบางคนก็รักคุณอยู่ดีรักคุณเองแหละจริง
เออ ใช่ ต่อให้การทำ ซี อาร์ ครั้งนั้นนะคุณจะเสียเงินเป็นล้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
แต่ถ้าคุณแต่ถ้าคนไม่รู้จักคุณเลยอย่างเงี้ยก็คือคุณมาทำ ซี เอส อาร์ ไง
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนคุณไปทำสังฆทานน่ะ คุณอยากให้คนรู้ว่าคุณมาทำสังฆทานก็ไม่ปะคุณแค่มาทำให้ตัวเองสบายใจไว้คุณแค่เออมาทำเพื่ออะไรบางอย่างอ่ะแค่นั้นเองอ่ะทำไมต้องแบบ
แต่ทั้ง
ทำให้มันยุ่งยากวะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่การ ซี เอส อาร์ มันคือมันคือหน้าที่
ใช่
ที่รัฐบาลหรือว่าที่เออราชการต้องทำให้กับประชาชน
ในมุมในมุมของประชาชนน่ะมันคือการทำ ซี เอส อาร์ เว้ย
อืม
แต่มุมของรัฐบาลน่ะมันเป็น priority
มันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่จริงๆใช่
มันเป็น priority หลักด้วยซ้ำ ที่คุณจะต้องมาแบบ มาพัฒนาคนที่ คนที่คุณควรจะต้องดูแลอ่ะนึกออกปะ
ทีนี้มีอันนึงทำไมถึงเอาคลิปนี้มามามาแชร์ให้ดู โอเค จะบอกว่าพิมรี่พายจะเป็นคนสร้างกระแสเอาหน้าก็ตามแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ประเด็นคือ
อืม
เราเองที่เป็นคนดูอะเชื่อป่ะแกฉันดูคลิปเนี้ยฉันมีแผนเลยว่าเดี๋ยวเทอมหน้าฉันอยากเอาพาเด็กไปทำจิตอาสา
เออ
อย่างนี้บ้าง
เราว่าสิ่งหนึ่งเลยนะที่พี่พิมพ์ที่พิมพ์ที่พี่พิมรี่พายทำไม่ดีคือการสร้างแรงกระเพื่อมที่ดีอะ
ฉันขนลุก
หลังหลังจากที่พี่พิมรี่พายออกมาทำครั้งสองครั้งอะเราเริ่มเห็นเพจขายของใหญ่ๆ
จะร้องไห้ อืม
หลายๆเพจเริ่มทำตาม
อ่ะ
เริ่มมีการซื้อของแจกเริ่มมีการไปช่วยเหลือประชาชนแล้วอะ
แล้วขอเมาอีกหนึ่งแต่ก่อนเราก็จะมีคู่จิ้นคู่หนึ่งคือเออเซฟจีจากปะ
อ่าอ่า
เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะ
ใช่
ใช่
ที่มาของการทำช่องของเขาคือดีมากเราเคยดูที่เขาให้สัมภาษณ์จากหนังหน้าโรง
ใช่ อืม
เขาเป็นแบบ เราว่าการที่การที่ซัมวันน่ะการที่ใครใครก็ไม่รู้อีแก้วอีคำ
เออ
นึกออกปะ
ใช่
คิดอะไรแบบนี้แล้วออกมาทำมันน่ายกย่องทั้งหมดแหละ
ใช่แล้วคลิปนี้ที่เอามาดูเพราะว่ารู้สึกว่ามันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริงเราก็เลยเอามาอยากให้อยากให้ไม่ใช่อยากอยากให้คนดูคนอื่นได้เห็นด้วยว่า
เออ
มีคนทำอะไรเพื่อยังมีคนอีกหลายๆคนทำเขาพร้อมจะทำอะไรเพื่อคนอื่นอ่ะจริงเราเราเองอยากทำแหละกับกับกับสังคมกับเด็กของเราเองอ่ะอยากทำมากจริงแล้วก็เอามาให้ดู
แล้วฝากไปถึงพวกที่ไม่เข้าใจแล้วกันเนาะ คุณอย่าคิดว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการทำเอาหน้าเว้ย คุณช่วยมองลึกลงไปหน่อยว่า โอเคคุณอาจจะเกิดมาในชีวิตที่มันสบาย หรือคุณเกิดมาในคือเราไม่รู้ว่าว่าคุณเกิดมาในในสังคมแบบไหนเว้ยแต่คุณลองคิดว่าถ้าถ้าสังคมที่คุณอยู่อ่ะมัน ไปได้ดีกว่านี้นึกออกปะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลลูกหลานของคุณน่ะ คุณโอเคไหมถ้าเขาจะเกิดมาในสังคมแบบเนี้ย
อืม
นึกออกปะโอเคคุณอยู่คอนโดกลางอโศกคนเดียวพ่อตายแม่ตายลูกตายไม่มีผัวไม่มีลูกโอเคนั่นเรื่องของคุณแต่เนี่ยถ้าสมมติคุณเป็นคนในสังคมเนี้ย คุณอยากให้ลูกคนคุณเกิดคุณอยากให้ลูกคุณเกิดมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้ไหมอ่ะ
อืม
นึกออกปะทุกอย่างมัน ทุกอย่างมันอยู่มันอยู่ที่เสียงของเราอ่ะเราเหมือนเหมือนที่เราเคยพูดเนอะหนึ่งเสียงของหนึ่งคนอ่ะมันเป็นเสียงที่เบาเบามาก เนอะแต่ว่าถ้าแบบถ้าหลายๆคนค่อยๆพูดพร้อมกันน่ะ
อืม
วันหนึ่งมันจะดัง
ใช่
วันหนึ่งมันจะดังและมันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเรามั่นใจ
โอ้ย คิดถึงคำพูดที่มึงเคยพูดว่าไอ้นะเราเป็นมหามหาสมุทรอ่ะก็เกิดจากน้ำหยดเล็ก
ใช่
เราเป็นเราเนี่ยเป็นน้ำหยดเล็กที่เรารวมตัวกันกลายเป็นมหาสมุทร
ใช่ แล้วคุณอย่าคิดว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เหนื่อยนะ
อืม
ไม่ไม่ว่าใครก็ตามอ่ะเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงอ่ะช่องเซฟทีใช่ปะ
เออ
แกการนั่งการนั่งทำคลิปหนึ่งคลิปไม่ใช่เรื่องตลกนะมึง
เออ ใช่
นึกออกปะ
แล้วเอางี้มึงเหนื่อยไม่เหนื่อยไปทำไมทำไมเขาทำไมเขาต้องทำอ่ะไม่ใช่ที่เขาว่าเขาเป็นแม่ค้าขายขายเขาขายของอ่ะ
ใช่ ใช
ทำไมเขาต้องเอาเงินเป็นแสนมาให้คนอื่นนะทำไมต้องมาลงพื้นที่แดดร้อนชิบหายหน้าดำหน้าแดงทำไมต้องทำอ่ะ
่ แล้วแกรู้เปล่าว่าการทำบุญการทำบุญการบริจาคเงินสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เงินตัวเองยังไม่พอจะกินเลยเขามีทีมงานต้องดูแล
ไม่ ต่อให้มีเงินแล้วอ่ะมึงไม่ใช่ว่ากำเงินไปแล้วไปแบกให้ไม่ได้นะ
เออ ใช่
บางหน่วยงานต้องทำหนังสือนะมึง่เฮ้ยมึงกูจะเอาของไปบริจาคไง
ใช ใช่ แล้วโดนด่ามากอีกโดนมาจากโดนด่าอีกเนี่ย
เออ
จริงๆนะมันมันโอ
มันคือแบบ
เราก็ต้องชื่นชมเถอะคนทำดีก็ต้องต้องต้องชื่นชม
คนเรามันมันมี standard หน้าที่ของตัวเองเว้ย
อืม
แม่ค้ามีหน้าที่ขายของ ครูมีหน้าที่สอน
อ่า
พ่อแม่มีหน้าที่ดูแลลูกลูกมีหน้าที่เรียนแต่การที่คนคนหนึ่งมันพยายามทำเรื่องที่มันนอกนอกเหนือ
อ่า ใช่
ความรับผิดชอบของตัวเองอะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่น่านับถือทั้งหมด
ใช่
แล้วยิ่งแล้วยิ่งสิ่งที่เขาทำออกมานั้นน่ะ มันส่งผลกับประชาชนโดยรวมอะ มันน่ายกย่องจะตายแก
ใช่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 
สิ่งสิ่งที่สิ่งที่ผู้ใหญ่ควรทำเหมือนที่พิมพ์เหมือนที่พี่พิมพ์บอกเลยอะ
แล้วก็ อืม
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องเสือกอีดอกเอาจริงๆเป็นอะไรวะ
<laughs> เออ ใช่ เออ
คือแบบ
คือถ้าเกิดพูดก็คือชื่นชมได้แค่นั้นนะได้แค่นั้นจริงๆ
เออ
เราต้องชื่นชมกันใน moment นี้อ่ะ
หรือหรือถ้าแบบโอ๊ยเกินหน้าเกินตากูไม่อยากชมก็ไม่ต้องพูดเลยเงียบ
ไม่ต้องพูด
เงียบไปเลยไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งสิ้น
เราอะชอบอันไม่ใช่ชอบหรอกเรารู้สึกรู้สึกอันหนึ่งหลายคนจะบอกว่าสิ่งที่พี่พายทำไม่ยั่งยืนเพราะว่าทำเดี๋ยวก็พังแล้วของไม่ดีแต่พี่พายกำลังบอกว่าสิ่งที่ยั่งยืนของเขาอะกลับมาให้สองเนี้ยสิ่งที่ยั่งยืนของเขาคือการทำให้พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ของของการศึกษาของการที่อยู่ได้แล้วลูกหลานก็มาอยู่กับพ่อพ่อแม่เขา
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันนั่งยืนเลยที่เราว่าพี่พิมพ์พี่พายคือการกระตุ้นจิตสำนึกคน กระตุ้นใจคนล่ะนึกออกปะ
อืม
คนคนรวยในประเทศนี้มีมากค่ะทราบทราบค่ะว่าทุกคนรวยกันมาก แต่คุณก็ต้องอย่าลืมว่าคนจนในประเทศเราก็มีเยอะเหมือนกัน
เยอะมากเขาบอกเขาบอกว่าประเทศไทยประเทศไทยอะรวยจริงแต่ว่าคนรวยคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
คือคนจนนะ
คุณ
คนจนเราเยอะมาก
คุณลองเอาคนที่จนที่สุดกับคนที่รวยที่สุดมาบิดกันน่ะคุณจะเจอความเหลื่อมล้ำที่มันเกินไปมากอะ คุณกินน้ำขวดละเท่าไหร่อยู่เราเราถามแค่นี้ละกัน ในหนึ่งมื้ออาหารคุณใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ดินเนอร์กับ honey my honey ณโรงแรมหรูห้าดาวสามสี่หมื่นโอมากาเสะหนึ่งมื้อ สองหมื่นสามหมื่นบาทกับเนี่ย แค่เขาเห็นน้ำแค่ยังไม่เห็นเลยแค่ได้ยินเขาว่ามีตาน้ำอ่ะมึงทุกคนเหมือนแบบเหมือนมีทองมาโปรยนึกออกปะ จะดีจะดีไหมถ้าประเทศนี้ที่เราอยู่กันน่ะ โอเคมันไม่ต้องเท่ากันหรอกคนจนกับคนรวยมันมันเท่ากันยากค่ะเราเข้าใจ แต่มันจะดีไหมที่แกปแกปช่องว่างระหว่างคนที่รวยที่สุดกับคนที่จนที่สุดอะมันค่อยๆขยับเข้ามาหากันเนี่ยหรอปะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องใจอะเรื่องความเข้าใจอะจะดีไหมถ้าคนที่จนที่สุดกับคนที่รวยที่สุดอะ เขามีความเข้าใจอยู่ตรงกลางอะ ว่าว่าอะไรมันคือ standard ของสังคมนึกออกปะ โอเคคนที่รวยที่สุดถ้าคุณจะมีจิตใจที่ดีหน่อยคุณก็ เนี่ยก็ทำเหมือนพี่พิมพ์ ก็คือลงมาช่วยหน่อย แต่คนคนที่จนที่สุดก็ไม่ใช่ว่าโอเคนั่งรอคนอย่างพี่พิมพ์เหมือนกันนึกออกปะคุณก็มีหน้าที่ดูแลชีวิตคุณแค่นั้น นึกออกปะ
อ่ะ ก่อนจะไปขอขอพูดเรื่องเดียวเรื่องของเรื่องของ production
โอ้ดีมาก
ภาพสวยมาก
เหมือนหนังเหมือนภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง
เหมือนสักเออเหมือนสักดีแล้วก็มีการบิวอารมณ์คือโอเคถ้าเกิดดูถ้าเกิดเราดูในสายหนังอ่ะเราก็จะดูวิเคราะห์ได้ว่าโหเรื่องอันนี้เขาจงใจแล้วฉากนี้เขาจงใจเขาสร้างมาเขาจงใจสร้างโหเข้าหน้าคนแก่เลย
อืม เออเออ
ฉากนี้เอามาต้องร้องไห้ต้องบิวต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้ว sound ทุกอย่างค้างแล้วปุ๊บ เรารู้แล้วว่าโอเคสิ่งหนึ่งอาจจะไม่ใช่แต่เป็นความจริง เขาก็ต้องเขาก็ต้องจงใจบิวแหละเขาต้องจงใจให้ให้คลิปมันดูมีดราม่ามีเราพูดพูดถึงต่อได้อะในความเป็นคนทำสื่อนะ
เออ อืม
เราเข้าใจแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าไงคลิปนี้มันก็คือคลิปที่ดีอะแล้วคนดูก็รู้สึกว่ามีพลังอะที่จะแบบทำเพื่อคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยอืม
นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะอ้าปากด่าอะไรอ่ะ มองไปให้ถึงจุดประสงค์ของของสิ่งที่เขากำลังจะทำอ่ะ นึกออกปะ อย่าอย่าเพิ่งอ้าปากด่าว่าอุ้ยสร้างภาพอุ้ยทำคลิปสร้างกระแส รบกวนเถอะค่ะรบกวนช่วยดูให้ถึงจุดประสงค์ของเขาหน่อยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นึกออกปะ มองแค่มองให้เห็นว่าเขากำลังลงมาช่วยสังคมแค่นั้นพอแล้วอะไม่ได้มีอะไรยากเลยอะ นึกออกไหม
ก่อนจะไปก่อนจะจบคลิปนี้ขออนุญาตอ่านคำนี้ได้ไหม
อ่า
พอพอคนที่รู้ว่าใครเนี่ยโบเดมอร์เนี่ย
เออ
เออออกมาแอนตี้ออกมาออกมาตำหนิแล้วออกมาตำหนิว่าแบบคนน่ะไม่รู้หรอกว่าทำเราแล้วมันทำไม่ได้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยพิมรี่พายก็เลยออกมาออกมา
เออ เออ
ออกมาให้ออกมาเขาเรียกอะไรออกมาพูดว่าสิ่งที่ทำคืออะไร
ออกมาพูดอ่า
ก็อันนี้เลยอ่ะอ่านสิ
โอเคนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ทุกวันนี้โลกเรามีแต่คนเก่งเยอะขึ้นทุกวันคนเก่งยืนเบียดเสียดกันเยอะมากจนไม่มีที่ให้คนโง่ยืนเลยแต่สิ่งหนึ่งที่โลกยังขาดอยู่คือขาดคนที่พยายามจะเข้าใจคนอื่นค่ะ
เราว่าคำเนี้ยเป็นความจริง
ใช่ค่ะ
ทุกคนเก่งทุกคนออกมาพูดหมดว่าทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่มีใครที่จะแบบ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เยอะมากเลยนะบ้านเราอะ
เออเราขาดคน
แต่ แต่แล้วมันยังไงอะ จริงๆแล้วดีกรีพวกนี้มีประโยชน์ทางด้านอะไรวะ เป็นหนึ่งกระดาษอะ คือคือไงอะเหมือนเล่นเกมอัพเวลแล้วได้ยศต่อต่อถ่ายชื่ออะ
แต่ไม่เกิด
ไม่มีประโยชน์กับอะไรเลยกับสังคมเลยอะ
ไม่เกิดประโยชน์
เกิดประโยชน์กับครอบครัวคุณที่แบบโอ๊ยลูกฉันจบด็อกเตอร์แล้ว แค่นั้นเองอะ
อ่ะโอเค โอเคไหมวันนี้ถ้าจะปิดขอปิดด้วยอันนี้ อีกอันหนึ่งขอปิดด้วยอันนี้
อ่ะ โอเค
อ่ะจะปิดจะปิดยัง
อ๋อ
จะปิดยังปิดปิดอันนี้
ต้องมี inner มะ
ไอ้มีเนอร์มันพิธีพายเลยอ่ะ
อ่ะเรามี inner เหรอ ได้ค่ะคุณผู้ชม จะขอปิดด้วยที่พี่พิมพ์พูดนะคะเรื่องคลิปเนาะอันนี้น่าจะเป็นที่เขาไลฟ์ขายของเมื่อวานแหละ
ใช่
เนาะแล้วที่เขาพูดนะคะก็คืออยากให้ผู้ใหญ่มองโลกเป็นบวกบ้างนะคะอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆส่วนผู้ใหญ่ท่านใดที่มีข้อครหากับเด็กอยู่นะคะพิมพ์ก็ขออนุญาตแนะนำว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ทำให้เด็กมันเห็นดีกว่าถ้ายิ่งพูดไปเด็กมันจะยิ่งขำมาเปล่าๆนะคะส่วนบ่อบาดาลที่พิมพ์ไม่ได้ขุดลึกเข้าไปเนี่ยกลัวพิมพ์กลัวว่าขุดเข้าไปจะเจอนรก
ตามนั้น
ค่ะ
ลาละ